มาต่อกันที่เรื่องของโรงรับจำนำก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะ หลังจากที่เทศกาลปีใหม่ผ่านไปค่ะ ก็ได้มีการสำรองเงินกว่า 250 ล้านบาทค่ะ ที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครนครราชสีมา พบว่ามีประชาชนหลายรายเลยนะคะ ที่นำสิ่งของมีค่ามาจำนำเอาไว้ เพื่อที่จะนำเงินสดไปใช้จ่ายหลังเทศกาลปีใหม่ ซึ่งพบว่าก็มีทั้งทองคำรูปพรรณโทรทัศน์ ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องมือช่าง เครื่องดนตรี แล้วก็ยังมีทรัพย์สินอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ที่สามารถตีมูลค่าเป็นเงินได้แต่สิ่งของที่แปลกที่สุดที่มีประชาชนนำมาจำนำก็คือ ครกหินกับสาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สถานธนานุบาลก็ยินดีให้จำนำเอาไว้นะคะ ในราคา 500 บาทค่ะ โดยทางด้านนางสาวสิริพันธ์ควรหาผู้จัดการสถานธนานุบาล 2 เทศบาลนครนครราชสีมาก็เปิดเผยว่า หลังจากที่ช่วงเทศกาลปีใหม่ผ่านไป เศรษฐกิจของประเทศค่อนข้างชะลอตัวจึงทำให้มีประชาชนจำนวนมากนำทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าส่วนตัวมาจำนำกันมากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งทางด้านสถานธนานุบาลได้มีการเตรียมเงินทุนสำรองเอาไว้กว่า 250 ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนที่จำเป็นต้องการใช้เงินสดในช่วงนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังได้มีการจัดโปรโมชั่นลดดอกเบี้ยจาก 50 สตางค์เหลือ 25 สตางค์ตลอดระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม จนถึง 31 มีนาคมนี้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ